ค่ะในข้อคำถามเป็นคำถามจากทางไลน์เสียงธรรมค่ะ การพิจารณาอริยสัจสี่ ในขณะที่นั่งสมาธิจะดีใช่หรือไม่ และอธิบายมรรคมีองค์แปดด้วยครับกราบนมัสการ
ในขณะ ทำภาวนา ก็จะมี ความเป็นธรรมชาติตามลำดับ การทำกรรมฐานก็ทำกิจ ทำอุบายทำการงาน ด้วยวัตถุประสงค์ ในกิจนั้นวัตถุประสงค์เพื่อให้ใจ สงบจากเรื่องราวต่างๆแต่ก็ใช้เรื่อง ใช้คำบริกรรม ใช้การ ใช้การงาน หนึ่งเพื่อหยุดการงานหนึ่ง ใช้กิจหนึ่งเพื่อหยุดกิจหนึ่งอีกหลายหลายกิจ ใช้อารมณ์หนึ่ง เพื่อ หยุด หลายๆอารมณ์ นั่นก็ ในช่วง แรกๆเนี่ย ก็ต้องกล่าวว่า คนทำกรรมฐาน เพ่งอารมณ์เพื่อให้ได้หนึ่ง ก็จะอาศัย อาศัยอารมณ์ที่เพ่ง เพ่งอารมณ์ ก็คือ มีความ มีอารมณ์ นึกคิด ที่ดีๆเพื่อที่จะ ไม่ให้มีพื้นที่ ของความคิด ที่เจือไปด้วยกาม หรือ พวก อกุศลทั้งหลาย ในเชิงต้นก็เลยต้องคิด ต้องนึกในข้อธรรม นะในข้อธรรมหรือ คิดนึกในองคุณ นะก็จะเป็นคำบริกรรมหรือคำหรือการคิดนึกตึก ในสาระ ก็เป็นการดีนะ เป็นประโยชน์ แต่ว่า ต้องคิดนึกแล้วมีผล ที่ไม่ ไม่เล่าร้อนนะ ถ้าคิดนึกจนกระทั่งเล่าร้อนนี่แสดงว่า หรือหรือเศร้าหมองหม่นหมอง แสดงว่า ความคิดแม้จะแม้จะอยู่ในเรื่องดี แต่ผลลัพธ์ออกมาไม่ดี เราต้องมองที่ผลลัพธ์นะ ในชั้นต้นเนี่ย บางคน หยุดความคิดนึกไม่ได้ จำเป็นต้องมี อุบาย อุบายที่เรียกว่าอนุสติ ก็คือให้ให้ตามคิดตามนึกในเรื่องที่เป็น เป็นคุณ เพื่อกรรมฐาน ทีนี้ถ้า เราทำกรรมฐาน มุ่งสมาธิ และสามารถคิดนึกในเรื่อง อริยสัจสี่ได้ และคิดแล้ว มีความเห็น ที่คลายความหมายมั่นในอุปทานได้ แล้วก็ มีความร่มเย็นในตัว ก็คิด ก็นึก เป็นการดีไม่เสียหาย แต่ถ้า คิดนึกในเรื่องอริยสัจสี่แล้ว จบไม่เป็น <coughs> คือจบไม่เป็นในที่นี้หมายถึงว่า มากจน จนรู้สึกอึดอัด จบไม่เป็นนะ ไม่จบไม่สิ้นเนี่ย แล้วแล้วเล่าเล่าเนี่ยไม่นิ่งด้วย ก็ก็ต้องหาอุบาย ให้จบ คือต้องจบให้ได้ เพื่อคือพิจารณาแล้วต้อง ต้องมีผล แจ้ง มีความรู้แล้วก็เบิกบานไม่ถึงกับ ฟุ้งซ่าน อริยสัจสี่จะพิจารณาดีๆ ก็จะจะเห็นมรรคเห็นหนเห็นทาง มรรคมีองค์แปดก็อยู่ในอริยสัจสี่นั่นแหละ อริยสัจสี่ก็มีอยู่ในมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ ถ้าพิจารณาแล้ว ถ้า เห็นแจ้งเห็นชัด ก็จะทำให้การพิจารณาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นชีวิตจริง คือมีผล มีผลที่เห็นคุณเห็นโทษ เห็นคุณเห็นโทษได้ ทำให้ มีพลัง ที่จะละโทษ มีพลัง ที่จะทำให้คุณสมบัตินั้นเป็นธรรม คือเป็นธรรมชาติขึ้นมา นั่นก็ ในขณะที่ทำสมาธิ เราพิจารณาอริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปด แล้ว แทงตลอดได้ <coughs> ก็เป็นอุบาย ในขณะหนึ่ง ที่บอกว่าต้องจบได้เนี่ยคือต้องเข้าใจ ก็จะเป็นการทำกรรมฐานที่เป็นประโยชน์ถึงแม้ในระในระดับนี้ยังไม่เกิดความ นิ่งดึก นิ่ง อย่าง มั่นเนี่ย แต่ก็ มีความนิ่งที่สบาย ไม่ถึงกับนิ่งที่ดับ เพราะอาศัยความรู้ตามเป็นจริง พิจารณาได้ เป็นการดีนะ ทีนี้ ในคำถามต้องการให้แจกแจง รายละเอียด ในมรรคมีองค์แปด ก็ตามกล่าวที่กล่าวแล้วนะว่าอริยสัจสี่เนี่ยอยู่ในมรรคมีองค์แปด และมรรคมีองค์แปดก็มีในอริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปด อยู่ในอริยสัจสี่ข้อที่สี่ ที่เรียกว่าอริยมรรค มรรคสัจ นะ อริยสัจสี่มีทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคคำว่ามรรคคำนี้มรรคสัจเนี่ย เป็นอริยมรรคมีองค์แปด และอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยมีอริยสัจสี่อยู่ อยู่ในสัมมาทิฏฐิ ในสัมมาทิฏฐิเนี่ยจะแสดง ความเห็นตรง ในอริยสัจสี่ทั้งสี่ข้อ คนที่มีความเห็น ในเรื่องอริยสัจสี่ได้ถูกต้อง เรียกว่าเป็นคนที่มีสัมมาทิฏฐิ คนที่มีสัมมาทิฏฐิต้อง เข้าใจในอริยสัจสี่ได้ แล้วพอเข้าใจแจ้งชัดในอริยสัจสี่ ก็จะรู้ว่าการปฏิบัติให้มีอริยสัจสี่ครบ ก็คือต้องเจริญมรรค มรรคสัจนี้ ในข้อที่ ข้อที่สี่ที่ว่าเนี่ย ซึ่งมรรคเนี่ยก็มีองค์ประกอบทั้งแปดประการ จะเริ่มตั้งแต่ว่ามรรคที่เป็นไปเอง คือมีความเข้าใจถูกต้องใน อริยสัจสี่นั่นเอง นอกนั้นก็กลายเป็น สัมมามรรคทั้งหมด กลายเป็นสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ จะเป็นไปเอง เป็นไปใน ในวิถีชีวิตประจำวันนั่นเอง แสดงว่า คนที่จะเจริญ เจริญองคุณเนี่ยต้องมี สัมมาทิฏฐิ และชีวิตก็จะเป็นสัมมาทั้งหมด ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิข้อเดียวนะข้อเดียวจริงๆนอกนั้นก็จะเป็น มิจฉาวิถีชีวิตเป็นมิจฉาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะคิด ไม่ว่าจะพูดไม่ว่าจะทำ ไม่ว่าจะยังชีพไม่ว่าจะ ขยันหรือ ไม่ว่าจะพยายาม ไม่ว่าจะระลึกไม่ว่าจะพยายามไม่ว่าจะตั้งมั่น ไม่ถูกหมดเลย ไม่ถูกเรื่องเดียว คือความเข้าใจผิด นอกนั้น ชีวิต ในการกระทำทั้งหมด ไม่ถูกทั้งหมด ทั้งทั้งที่ทำเรื่องดูเหมือนจะดี นะ แต่ถ้ามีความเข้าใจที่ถูกต้อง สิ่งอื่นๆ ก็จะถูกทั้งหมดด้วย ทั้งๆดูเหมือนจะยัง ไม่ค่อยถูก แต่ก็ เพราะความเข้าใจที่ถูกต้องก็ปรับแปรเปลี่ยน ให้ ความคิด หรือคำพูดหรือการกระทำ หรือความพยายามความตั้งมั่น ในถูกในสิ่งที่ถูกต้อง ดังนั้นจึงเรื่อง ถึงความเห็นที่ถูกต้อง เป็นเรื่องหัวใจสำคัญ แล้วความเห็นที่ถูกต้องเนี่ย ถูกจำกัดว่าต้องเป็นความเห็นความเข้าใจ ในอริยสัจสี่นั่นเอง ดังนั้นถ้าใครเข้าใจเห็น ในอริยสัจสี่ถูกต้อง ชีวิตก็ไม่มีเรื่องอื่นละก็จะค่อยๆไหลไปเองไหลไปสู่คันลอง นี้อริยสัจสี่ในในชั้นต้นเนี่ยคือเป็นเรื่อง เรื่องของความเข้าใจที่ที่ให้ถูกต้องให้ถูก ให้ถูกเรื่องถูกราว ในในอริยสัจสี่เนี่ยจึงมีเรื่อง ในประตูแรกนะในรอบแรกในชั้นแรก คือในเรื่องของความเข้าใจให้ถูกต้อง ว่าอันนี้คือทุกข์นะ อันนี้คือเหตุทุกข์นะ อันนี้คือความดับทุกข์นะ อันนี้คือวิธีทำให้ ความดับทุกข์ถึงพร้อม หนทางถึงความดับทุกข์เนี่ยอยู่ตรงนี้ เข้าใจถูกต้องละ อันนี้เข้าใจลักษณะถูกต้อง ในขบวนที่สอง จึง ทำความเข้าใจว่าเมื่อรู้จักทุกข์แล้วเนี่ยทุกข์จะต้องทำไง ในฐานะที่เข้าใจว่าอะไรคือทุกข์ ก็รู้ว่าให้รู้ชัดๆจะได้ไม่หลงรักก้อนทุกข์ว่านี่คือทุกข์ ทุกข์จึงต้องทำความเข้าใจให้ชัดๆเรียกว่ากำหนดรู้ แล้ว เหตุของทุกข์อ่ะให้ทำยังไง เมื่อรู้จักเหตุของทุกข์แล้วให้ทำไงกับเหตุของทุกข์ เหตุของทุกข์เมื่อรู้จักดีแล้วเนี่ย ก็ต้องรู้จักว่าแท้จริงแล้วเหตุของทุกข์ต้องละ ทุกข์เนี่ยไม่ได้สอนให้ละนะ สอนให้ รู้ชัดๆว่าอะไรคือทุกข์ แต่ละมาสอนให้ละเหตุของทุกข์ พอละเหตุของทุกข์แล้วเนี่ย ทำไมต้องละเหตุของทุกข์ เพราะรู้แล้วว่า เหตุเนี้ยไปสู่ความเป็นทุกข์ เมื่อรู้ว่าอะไรเป็นทุกข์ทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่น่ารักเท่านั้น ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละก้อนทุกข์นะ ทำไมถึงไม่ละก้อนทุกข์ล่ะ เพราะว่าขณะที่ก้อนทุกข์กำลังปรากฏเนี่ย ไม่มีใครละก้อนทุกข์ได้ เพราะก้อนทุกข์เป็นสภาพอนิจจัง มีสภาพทุกข์อยู่ในตัว ไม่ต้องละ มันก็ดับในตัวอยู่แล้ว แต่ที่เป็นปัญหาก็คือ สำคัญผิดก้อนทุกข์เป็นก้อนน่ารัก สำคัญผิดว่าก้อนทุกข์เป็นเราเป็นของเราเป็นตัวเป็นตนของเรา ฉะนั้นจึงต้องกำหนดให้รู้ชัดว่านี่คือก้อนทุกข์ไม่ใช่เรา นี่คือก้อนทุกข์ไม่ใช่ของของเรานี่คือก้อนทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรามันคือสภาพก้อนทุกข์ แล้วก็กำหนดรู้ว่า อะไรเป็นเหตุของทุกข์ ความสำคัญผิดว่าเป็นเรา ความน่ารักความยินดีความพอใจ ว่าเป็นเราเป็นของเราถึงเป็นเหตุทำให้ หน่วงรั้งไว้ ดึงรั้งไว้ และผลักต้านในสิ่งที่ ที่จะทำให้ความเป็นเราหายไป เหล่านี้เป็นเป็นเหตุที่ทำให้ทุกข์ ไม่ดับเรียกว่าทุกข์ เกิดแล้ว ควรจะดับ แต่ทุกข์ ก็ดับโดยไม่ดับคือเนื่องจากเหตุของทุกข์มีการต่อเนื่องให้ คือทุกข์เกิดเกิดดับดับอยู่นั่นแหละ นั้น เหตุของทุกข์จึงต้องละ เราทุกข์ เป็นครูสอนที่ดีให้รู้จักว่านั่นคือทุกข์เท่านั้นไม่ใช่ของที่น่ารัก เหตุของทุกข์ต้องละ แล้วนิโรธนิโรธคือความดับทุกข์ คือคนดับทุกข์แล้วต้องรู้นะสภาพทุกข์ หาเครื่องเสียดทานไม่ได้เนี่ย เป็นเป็นสภาพใด บางคนก็ไม่เข้าใจ ว่า ความดับแห่งทุกข์เนี่ยคืออะไร ต้อง อ มองไม่ออก เพราะว่ามองออกแต่เฉพาะก้อนทุกข์ที่กำลัง กำลังแรงๆถูกยึดบังไว้ แต่ว่าในขณะนั้นน่ะถ้าถ้ามันคลายความยินดีใน ในก้อนทุกข์ ละ ว่าเหตุของทุกข์นะ นั่นแหละเป็นสภาพที่ ทุกข์ดับก่อนล่วงหน้าแล้ว เห็น เห็นความดับแห่งทุกข์ เป็นสภาพที่ไม่ ไม่เข้าไป ยินดีไม่เข้าไปถือมั่น นั่นคือความดับแห่งทุกข์ต้องมองเห็นสภาพนั้น แล้วจะทำยังไง ที่จะทำให้ ความดับแห่งทุกข์เนี่ย ได้ชัดเจน ได้ ทำได้จริง ความทุกข์นั้นดับได้จริง คือต้องเข้าใจว่ามีขบวนการ และขบวนการที่หนึ่งต้องให้เข้าใจให้ถูกต้อง ขบวนการ ของมรรค เราเราทำให้เจริญทำให้มากเข้าใจแล้วเข้าใจอีกชัดแล้วชัดอีกไม่ใช่เข้าใจครั้งเดียว มันเจริญแล้วเจริญอีก ทำให้ ความรู้เต็มรอบรู้ว่านี่คือความดับ นี่คือ เหตุของ เหตุของทุกข์นี่คือก้อนทุกข์ รู้กำหนดได้ กระบวนการแห่งมรรค ที่ประกอบด้วยองค์แปดจริงๆเอาแค่องค์เดียว คือ สัมมาทิฏฐิ องค์เดียวในสัมมาทิฏฐิ มีองค์ประกอบอีกเจ็ดอยู่ในสัมมาทิฏฐินั่นเอง จึงเรียกว่าเป็นองค์แปด จริงๆตัวสัมมาทิฏฐิคือตัวมรรค ก็จะทำให้อริยสัจสี่ครบ เมื่อเมื่อเจริญถึงที่สุดแล้วต้องเข้าใจว่านี่กระบวนการ ที่ควรรู้แจ้ง ได้รู้แจ้งแล้ว คนกำหนดรู้แล้ว นี่คือ ความควรละได้ละละ นี่คือความแจ้งได้แจ้งละนี่คือความเจริญได้เจริญละ ได้ชัดในขณะเป็นขณะคือรู้รู้ถึงผลละ รู้ถึงผลว่านี่ คนที่เข้าบรรลุแล้ว ผลนั้นไม่ค่อย ชัดเจนทึกทักเอาเองสำคัญเอาเองนี่ไม่ได้ ต้องให้ผลนั้นเป็น เป็นธรรมที่ประกาศ ให้ผลนั้นเป็นประจักษ์ โดยไม่ต้องสำคัญ อันนั้นคือจะเป็น ความ ความรู้แจ้ง วิเศษ เป็นอริยะ เป็นสัจจะ คือเป็นความรู้จริงอ่ะ ต้องอาศัยความจริงที่ประจักษ์ไม่ต้องอาศัยความตึกนึกไม่ต้องอาศัยความสำคัญ อาศัย สภาพธรรมที่ ที่การันตีโดยสภาพนั่นเอง แล้ว เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นหมายความว่า ไม่ใช่คิดนึกแล้วก็สำคัญในขณะเป็นคิดขณะเป็นนึก แต่ว่าถ้าเป็นความจริงเนี่ย ไม่ยินดีก็ไม่ยินดีตลอด คือไม่ใช่ว่าเดี๋ยวยินดีบางครั้ง หรือสำคัญ ว่าเป็นสภาพใด สภาพสัจจะก็จะเป็นความจริงตลอด อย่างพิจารณาครั้งหนึ่งอันนี้ เป็นอนัตตา เดี๋ยวเผลอๆก็ไม่ใช่อนัตตาละอย่างนั้นไม่ใช่นะ แล้วเข้าคนที่ ได้ความจริงแล้ว เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะ เห็นแล้วเห็นอีกก็ไม่คำตอบก็ไม่เป็นอื่นนะแจ้งแล้วแจ้งอีกชัดแล้วชัดอีก อย่างรู้แล้วก็รู้ว่า นั้น ไม่ควรหมายมั่นอย่างรู้แล้วรู้ว่าเป็นสภาพที่แปรไปเปลี่ยนไปอยู่แล้ว หมายมั่นก็หมายมั่นไม่ได้เพราะว่าเป็นโมฆะ เป็นอนัตตา จะถึงจะสำคัญผิดก็เป็นอนัตตาอยู่นั่นเป็นอุปาทาน เมื่อเห็นความจริงนั้นก็รู้ว่าป่วยการ ไม่มีเหตุผลใดที่จะควร หมายมั่นยึดถือ ยินดีอยู่ ทำให้คืนสู่ธรรม ทำให้ความรู้นั้นคืนสู่ธรรม ก็จะเป็นผู้ ไม่จองจำ อุปาทานตนเองไว้ อุปาทานเนี่ยจองจำ จองจำความไม่รู้ ให้ข้องเกี่ยวอยู่ไม่สิ้น ดังนั้นความรู้เกิดทำให้ ไม่จองจำ อุปาทานซ้ำซ้อนอยู่
ขอบพระคุณ หลวงพ่อที่เมตตาได้ ตอบข้อคำถามค่ะ